ไทยลีกประกาศนักเตะและโค้ชยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ แปด เช็คสุดยอดวีค แปด เพจไทยลีกประกาศ สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่น และกุนซือยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ แปด ของศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม โดยสัปดาห์นี้มีทั้งหมด แปด ทีมจาก สิบเอ็ด คน โดยธวัชชัย ดำรงอ่องตระกูล คว้ากุนซือยอดเยี่ยม หลังจากที่จบศึกฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ในสัปดาห์ที่ แปด ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีการแข่งขันทั้งหมด แปด คู่ แปด สนาม ล่าสุด ทางไทยลีกได้ประกาศรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ แล้วกุนซือยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ แปด ออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยมีถึง แปด ทีมที่ติดเข้ามาใน สิบเอ็ด คนแรก โดยทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ แปด ของศึกรีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม มีดังนี้ ผู้รักษาประตู สมพรยศ เมืองทองยูไนเต็ด กองหลัง นฤบดินทร์วีรวัฒโนดม บุรีรัมย์ยูไนเต็ด จอร์จเฟลิเป้ หนองบัวพิชยะ แอตตันติลาบาซี การท่าเรือเอฟซี จักริดสงมา ลำปางเอฟซี กองกลาง โกลันคาซิช บุรีรัมย์ยูไนเต็ด เฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส ทูแบงค็อกยูไนเต็ด ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ ทูแบงค็อกยูไนเต็ด กองหน้า จิรพันธ์ผาสุขขันธ์ หนองบัวพิชยะเอฟซี ออสมันโซ สุโขทัยเอฟซี เดนิส ดาเบลไล โปลิเทโรเอฟซี ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม ธวัชชัย ดำรงอ่องตระกูล หนองบัวพิชยะ